ครับ อันนี้ผืนแรกนะครับแม่ มันจะมีเชิงมันเนาะ เชิงแพรนะครับผม ก็คือเว้นไว้ให้อยู่นะครับผม เวลานั้นก็ถ้าแม่อยากให้เย็บเป็นผืนๆ ผมก็จะเย็บริมมันให้ ด้นเย็บริมมันให้ เอาไหมสีธรรมชาติเนาะ เย็บริมแบ่งผืนให้ อันนี้ผืนแรกนะครับผม เลื่อนไปเลย สุริยะประภานะครับผม ผืนนี้ผ้าทอแห่งแสงพระอาทิตย์นะครับ นะครับ บอกว่าก็ให้เราเห็น ให้แม่เพิ่นเห็นในตรงเชิงมันอีกด้านเลยครับแม่ นะครับ เฮาก็เคียนหัวมันไว้ แล้วก็อันนี้เป็นหางแพรครับ ครับผม เวลาใช้ก็ทบครึ่งได้ แล้วก็เบี่ยงนะครับผม ไอ้ผูกนะครับผม คือบ้านเฮาผูกกันละแม่ ตรงแคมเนาะของผู้ชายนะครับผม เลื่อนไป อันนี้ผืนที่สองครับแม่ เร็วๆ เด้อ แบตเมมโมรี่สิเบิด อันนี้ผืนที่สอง เชิงมันจะออกเป็นฟ้าอมเทาเนาะ ผืนนี้ลูกใส่ชื่อว่าไอ้ม่านฟ้าประกายรุ้งนะครับผม ผืนนี้มันก็จะมีเชิงนะครับ มันจะเป็นสีคือท้องฟ้า เทิงฟ้านะครับแม่ แล้วก็มีแสงตะเวน เลื่อนไป เลื่อนไปนะ ให้มันเป็นผืนๆ นะครับผม กะผืนยาว 2 เมตร 30 อยู่ครับแม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหางแพรอีกข้างหนึ่งนะครับผม นะครับ เลื่อนไปอีก อันนี้เป็นผืนที่สามนะครับผม ชื่อว่านภาจรดวารีนะครับผม ผืนนี้จะเล่นเป็นโทนสีน้ำนะครับผม สีฟ้าเขียว และเชิงมันก็มีความพิเศษ เพราะว่าเฮาตีเป็นคือแสงสีทองของพระอาทิตย์กับไอ้ฟ้าครามนะครับผม แล้วก็แสงสีทอง แล้วก็เป็นสีขี้เมฆนะครับผม เลื่อนไปครับ ก็สองอันก็จะคือกันนะครับผม ผืนที่สาม ก็คือให้เบิดเลยครับแม่ มันต่ำได้สุดเท่าใดก็สุดเท่านั้น อันนี้ลูกด้นริมไว้เมื่อคืนนะครับผม ก็คือถ้าแม่สิเอาก็อยากให้แบบว่าให้ลูกแบบตัดเป็นผืนๆ นะครับผม แล้วก็หยิบริมมันแบ่งเป็นผืนไว้เลยนะครับผม ก็สิทบแบบนี้ แต่ละผืน ว่ามันตรงกันกับผืนมันนะครับ ก็สิหยิบเป็นผืนให้นะครับผม หรือว่าสิเอาไปเป็นพับเลยก็ได้ครับผม นะครับ